ข้อมูลที่เราให้ในใบสมัครนี้เนี่ยตรงกับใบสมัครที่เราเคยให้หรือเปล่า เราอยากจะใส่ข้อมูลที่ถูกต้องได้มากที่สุดนะคะ ถ้าเราเจอเจ้าหน้าที่ที่โหดเนี่ยค่ะอาจจะปฏิเสธหรือว่า cancel visa เราได้ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ พี่เอมมี่จาก Immigration ค่ะ วันนี้เราจะกลับมาคุยกันถึงเรื่องลูกค้าเนี่ยที่มาทำวีซ่ากับเรา พอเรายื่นไปแล้วเนี่ยกลับมาเจอว่าอ้าวลูกค้าลืมให้ข้อมูลสำคัญเราบางอย่างนะคะ หนูจำไม่ได้หนูลืมไปหรือว่ามันนานมากแล้วจำไม่ได้เลยอันเนี้ย Immigration อ่ะเวลาเรายื่นแอปพลิเคชันไปแล้วเขาก็จะตรวจดูว่าข้อมูลที่เราให้ในใบสมัครนี้เนี่ยตรงกับใบสมัครที่เราเคยให้หรือเปล่า อย่างเช่นข้อมูลในใบสมัครนี้ไม่ตรงกับข้อมูลในวีซ่านักเรียนอันเก่า บางคนต่อวีซ่ามาแล้ว สาม ครั้ง ห้า ครั้ง เราต้อง make sure ว่าข้อมูลเรามันค่อนข้างที่จะตรงกันนะคะ ถ้าอิมเขาไปเจอว่าข้อมูลเราไม่ตรงกับข้อมูลก่อนๆเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาได้นะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะมาแก้ตัวได้ว่าอ๋อขอโทษนะคะ เจ้าหน้าที่หนูลืมค่ะ อันนี้เพราะเจ้าหน้าที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะคิดว่ามันฟังไม่ขึ้นเพราะมันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆของเราอะนะคะ อย่างเช่นข้อมูลที่เจอบ่อยๆนะคะ อันที่หนึ่งคือลืมว่าเคยเปลี่ยนชื่อหรือเคยเปลี่ยนนามสกุล อันนี้เจอบ่อยมากนะคะ เพราะว่าตอนกรอกใบสมัครให้เนี่ยก็ถามแล้วว่าน้องเคยเปลี่ยนชื่อไหมหรือเคยเปลี่ยนนามสกุลไหมก็บอกว่าไม่ค่ะ แต่พอมาดูอ้าวใบเกิดคนละชื่อเฉยเลยเขาบอกอ๋อเปลี่ยนมาแล้ว ยี่สิบ ปีเลยจำไม่ได้หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยพี่ก็เช็คแล้วนะว่าใบเกิดตรง แล้วก็เอกสารทุกอย่างตรง แต่ immigration บอกว่าเมื่อคราวที่แล้วที่คุณยื่นใบสมัครวีซ่านักเรียนเนี่ยคุณเคยมีอีกชื่อหนึ่งด้วยน้องเขาแบบอ๋อเออใช่หนูลืมไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าอย่างประเทศไทยการเปลี่ยนชื่ออาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพบเจอบ่อย แต่ว่าเจ้าหน้าที่บางคนอ่ะหลาย ๆประเทศเขาบอกว่าเขาเกิดมาเขาไม่เคยเจอใครที่แบบเปลี่ยนชื่อบ่อยเท่าคนไทยมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะสามชื่อสี่ชื่อนามสกุลเขาบอกว่าประเทศเขาเนี่ยคนที่เปลี่ยนชื่อบ่อยๆ คือคนที่เป็นแบบ criminal ค่ะ แบบหนีคดีความหรือว่าต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ออกมาจากคุกอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่เข้าใจ background ของคนไทยว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อบ่อยแล้วยิ่งเปลี่ยนชื่อเราไม่แจ้งอ่ะเขาคิดว่าเราต้องแบบสงสัยชื่อที่แล้วติดคดีหรือเปล่า แล้วเราเลยมี background เบื้องหลังที่มันซับซ้อนหรือเปล่า เราเลยไม่อยากให้เขารู้อะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นก็ควรที่จะจำไว้เวลาที่เอเจนต์ถามหรือว่าเวลาที่เรากรอกใบสมัครวีซ่านะคะ เราควรที่จะใส่ชื่อทุก ๆ ชื่อที่เราเคยใช้มานะคะ หรือว่านามสกุลด้วย ส่วนอันที่ สอง ที่เจอบ่อยๆก็คือจะลืมว่าเคยทำงานที่ไหนมาบ้าง อย่างเช่นอตอนที่เราสมัครวีซ่านักเรียนครั้งแรกเราก็ list resume ว่าเราเคยทำบริษัท เอ บี ซี มาจากที่ประเทศไทย พอเรามาถึงประเทศออสเตรเลียสมัครวีซ่านักเรียนครั้งต่อๆไปเนี่ยค่ะบางทีข้อมูลมันอาจจะหายไปบ้าง เพราะว่าเราไปเปลี่ยน agent ไป agent ที่หนึ่ง agent ที่สอง agent ที่ สาม แต่พอมาหาพี่จะมาทำวีซ่าทำงานอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราต้องไล่เรียงประวัติใหม่ว่าเราอยากจะใส่ข้อมูลที่ถูกต้องให้ได้มากที่สุดนะคะ บางทีเราอาจจะตกหล่นไปแล้ว immigration เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เคยกลับมาถามพี่นะคะว่าก่อนหน้านี้คุณเคยบอกว่าทำงานบริษัท A หรือ B หรือ C มาก่อน แต่ว่าพอเรซูเม่ล่าสุดไม่ได้บอกว่า เคยทำงานบริษัทเหล่านั้นทำยังไงก็ได้อธิบายให้เขาเข้าใจหน่อยว่าทำไมเราถึงละข้อมูลเหล่านั้นไว้อะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นบางทีเนี่ยข้อมูลที่เราเคยให้มาเราเกิดเรากรอกใบสมัครมาแล้วหลายครั้งเนี่ยเราจะต้องเก็บทุกครั้งไว้ทุกครั้งที่เราใช้ agent หรือเปลี่ยน agent เนี่ยค่ะเราอาจจะไปขอว่าพี่คะหนูขอ copy ของใบสมัครวีซ่านั้นด้วยนะคะเพราะว่าน้องจะได้มีเก็บไว้เราจะได้รู้ว่าข้อมูลอะไรที่ agent เหล่านั้นเนี่ยให้ไปกับ immigration เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นชื่อของเราเนี่ยค่ะเราควรที่จะรู้รับทราบข้อมูลของตัวเองด้วยนะคะต่อมาสำหรับบางคนเนี่ยก็ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยค่ะเคยมีคดีความหรือว่าเคยถูกตำรวจจับหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ตอนหลังที่ไปขอใบรับรองความประพฤติจากตำรวจไทยอะไรเงี้ยค่ะเพิ่งมารู้ว่าอ้าวเคยมีคดีเมาแล้วขับหรือว่าเคยมีคดีขโมยของตอนเด็กหรือว่าตอนสมัยก่อนสิบปีมาแล้วอะไรเงี้ยบางคนเขาแบบคิดว่าคดีผ่านไปนานแล้วจ่ายเงินเสียค่าปรับไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะยังค้างอยู่ในตัวใบรับรองความประพฤติของประเทศไทยนะคะที่ที่เจอมาบ่อยๆก็คือแบบสมัคร พี อาร์ หรือสมัคร Partner Visa เนี่ยค่ะแล้วก็มาเจอว่าอ้าวก่อนหน้านี้คุณเคยโดนจับปรับเมาแล้วขับแต่ว่าใบสมัครที่ยื่นไปบอกว่าคุณไม่เคยมีคดีความอะไรมาก่อนเลยน้องเขาบอกว่าโอ้นานมากจนจำไม่ได้จริงๆฉะนั้นบางอย่างเนี่ยค่ะถ้าเราคิดว่าเราเคยถูกจับถูกปรับอะไรเงี้ยเราควรที่จะไปขอใบรับรองความประพฤติให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่เราจะมาสมัครวีซ่านะคะเราจะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งเคสหนึ่งที่พี่เคยเจอประหลาดมากเขาลืมว่าเขาเคยแต่งงานมาก่อนพี่ยื่น partner visa ให้กับ de facto คู่หนึ่งนะคะไม่ได้เป็นคนไทยซึ่งก็ยื่นไปแล้วโดยที่ตัวสปอนเซอร์เองอะค่ะเขาก็แจ้งว่าก่อนหน้านี้เขาเคยแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้งเคสก็หายเงียบไปประมาณแบบเกือบสิบเดือนเนี่ยค่ะกลับมาใหม่ immigration บอกว่ากรุณาอธิบายหน่อยเพราะว่าใน record เนี่ยคุณเคยแจ้งว่าคุณแต่งงานมาแล้วสองครั้งแต่ว่าทำไมในใบสมัครล่าสุดแจ้งว่าคุณแต่งงานมาทีเดียวพี่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาลืมเขาบอกอ๋อเออใช่ลืมไปเลยว่าเคยทำอะไรเงี้ยเพราะว่าสปอนเซอร์ก็ได้สปอนเซอร์จาก partner visa มาก่อนแล้วก็มาสปอนเซอร์ไปแล้วหนึ่งคนอันนี้ก็สปอนเซอร์คนที่สองบางที immigration ก็เหมือนแบบคิดว่าเขาตั้งใจจะปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างค่ะแล้วพี่ก็ถามว่าสปอนเซอร์คุณลืมได้ด้วยเหรอว่าคุณเคยแต่งงานหรือว่าคุณเคยมีความสัมพันธ์ relationship กับบุคคลคนหนึ่งในระยะเวลา สองถึงสาม ปีแล้วคุณก็บอกว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้จริงๆฉะนั้นเราก็เลยต้องเขียนอธิบายเหตุผลซึ่งใช้เวลาเคสนั้นกลายเป็นว่าแบบใช้เวลาเป็นปีๆอะค่ะกว่าที่จะเคลียร์กับอิมได้แต่สุดท้ายวีซ่าก็ยังอนุมัตินะคะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยทางอิมเขาจะใจดีอย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่านะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะเก็บข้อมูลของเราให้ถูกต้องไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็เราต้องรู้ว่าวีซ่าที่หนึ่งวีซ่าที่สองวีซ่าที่สามเนี่ยเราใส่ข้อมูลของตัวเองอะไรของเราไปบ้างนะคะเพราะว่าการที่ให้ข้อมูลไม่ครบหรือไม่ตรงกับวีซ่าเก่าเนี่ยค่ะเราจะมาอ้างอย่างเดียวว่าเราลืมไม่ได้เพราะว่า immigration เนี่ยถ้าเราเจอเจ้าหน้าที่ที่โหดเนี่ยค่ะเขาอาจจะปฏิเสธหรือว่า cancel วีซ่าเราได้เราก็ไม่อยากจะเจอผลเสียหรือผลลัพธ์แบบนั้นน่ะนะคะยังไงก็ฝากคลิปสั้นๆนี้นะคะให้เป็นอุทาหรณ์หรือว่าให้เป็นข้อมูลนะคะในการที่จะเก็บหลักฐานในการยื่นวีซ่าครั้งต่อๆไปนะคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะฝากเพจ Facebook ของพี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ